สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับ มาเข้าสู่ข้อมูล ของสูตรสองตัวล่างกันต่อนะครับ <coughs> สูตรนี้ในงวดที่แล้วนะครับเป็น เลขวิ่งปักหลักสิบล่างนะครับ แต่ เข้าไปหลักหน่วยล่างนะครับที่เลขสี่นะแล้วก็เดินเป็นงวดที่สามแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้นะ เดินมาสามงวดแล้วนะครับนะสำหรับสูตรนี้นะครับอ่า <coughs> รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับหนึ่งสี่ นะจากเป็น สูตรที่เคยนะครับเดินหลักสิบล่างตลอดนะครับก็ มาเดินที่หลักหน่วยล่างนะครับในงวดนี้นะครับอ่า ก็ใช้เป็นสูตรเลขวิ่งล่างไปเลยนะครับนะหนึ่งสูตรนะ และก็มีอีกหนึ่งสูตรนะครับ <coughs> อีกหนึ่งสูตรนะที่เดินนะครับต่อเป็นงวดที่สามเช่นกันนะครับ เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับอ่าส่วนหลักสิบนั้นหลุดไปนะครับหลักหน่วยมานะครับ สองตัวล่างออกหนึ่งสี่นะครับนะสองตัวล่างออกหนึ่งสี่สูตรนี้นะครับเดินเข้าหลักหน่วยล่างต่อนะครับนะวันนี้เราจะมาลงข้อมูล เลขวิ่งล่างสองสูตรนี้นะครับถ้ามันไม่ชนกันนะสองสูตรนี้นะครับถ้ามันไม่ชนกันนะครับ ก็ ประกบชุดกันได้เลยนะครับเนาะอ่ะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับข้อมูลสูตรแรกก่อนนะอ่ะ คำเตือนนะครับข้อมูลนั้นเป็นเพียงการบวกกันของตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์ จากสถิตินะครับการออกรางวัลนะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับของงวดที่ผ่านมา ดังนั้นข้อมูลนะครับจึงเป็นเพียงการคาดคะเนนะคาดเดาเท่านั้นนะครับดังนั้นก็ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับควรที่จะใช้ วิจารณญาณของท่านในการรับชมนะครับแล้วก็เลือกตัดสินใจในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ ทุกๆสูตรและก็ทุกๆข้อมูลนั้น จัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับได้มีข้อมูล และก็แนวทางในการนำไปคิดและก็คำนวณเพื่อประกอบการตัดสินใจ ในการนำไปหาเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อ่าเรามาดูสูตรแรกกันวันนี้นะครับเป็นสูตรเลขวิ่งล่างนะครับสูตรนี้นั้นมีสถิติอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ดงวดนะครับเป็นสูตรที่เดินนะครับเดินเองอยู่สามงวดรวดเลยนะครับนะ <coughs> เมื่อก่อนนี้เข้าหลักสิบนะครับพอลงข้อมูลไปนะครับอ่าเข้าหลักหน่วยนะ งวดที่แล้วนะครับแปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้า ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกได้เท่ากับสามสิบสี่นะครับ จากนั้นสี่บวกสองคงที่ได้หกอ่ะเรามาดูงวดนี้กันเลยนะครับ ห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ สองตัวล่างหนึ่งสี่ ใช้ตำแหน่งนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่หนึ่งสอง แล้วก็ตำแหน่งนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง เจ็ดเจ็ดแปด มาดูสูตรแรกกันนะครับพร้อมกับตำแหน่งที่ใช้บวกนะครับ สูตรนี้จะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นนะครับอ่าสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งอ่าหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยหกคงที่ ก็บวกตัวเลขมากกว่าหนึ่งครั้งกันก่อนนะครับแปดบวกแปดได้สิบหก ห้าบวกกันสองครั้งได้สิบ ผลบวกนั้นก็จะได้เท่ากับนะครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกหก ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับได้ตัวแรกเป็นเลขสาม จากนั้นบวกด้วยสองคงที่ได้เท่ากับห้านะครับอ่างวดนี้ก็จะได้วิ่ง สามกับห้านะครับสามกับห้าอ่างวดนี้ได้สาม ห้านะครับนะ อ่ะงวดนี้ได้สามกับห้านะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรนี้นะครับสูตรนี้จะปักหลักอ่า หน่วยล่างนะครับยังเดินต่อนะยังเดินต่อนะครับงวดนี้ อ่าได้สี่ห้านะครับ เสียดายหลักสิบนั้น หลุดไปนะครับหลักหลักสิบนั้นเป็นหนึ่งนะครับอ่าส่วนหลักหน่วยยังเดินต่อนะครับเป็นงวดที่สามนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรนี้นะครับถ้ามันไม่ชนเราจะได้จับชุด สองตัวล่างนะครับ สูตรแรกนั้นหลุดนะครับผมจะไม่คำนวณนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับสูตรแรกนั้นหลุดผมจะไม่คำนวณนะครับคำนวณสูตรที่สองนะครับงวดที่ผ่านมา เจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะครับสิบสองบวกหกได้สิบแปด สิบแปดบวกศูนย์ได้สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้านะครับสิบเก้าบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสี่นะครับจากนั้นบวกหนึ่งคงที่ได้ห้านะครับ ก็เข้าที่เลขสี่ หลักหน่วยล่างนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูงวดนี้กันนะครับ สองตัวล่างหนึ่งสี่ สี่หนึ่งสองนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะครับสามสี่หก เลขท้ายครั้งที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด เลขท้ายครั้งที่สองนะครับเก้าหกหนึ่ง ตำแหน่งที่บวกของสูตรนะครับอาจะเป็นสูตรที่สองนะ สูตรที่สองนะครับ ตำแหน่งบวกนั้นจะเป็นหลักแสนนะครับหนึ่งครั้ง หลักสิบบนนะครับหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองอ่าสองครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกด้วยเลขห้าคงที่นะครับ อ่า ตำแหน่งบวกก็จะมีนะครับอยู่ประมาณนี้นะ มีตัวเลขบวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับสามบวกกันสองครั้งได้เท่ากับหก ทีนี้เราก็มาบวกรวมกันนะครับก็จะได้ดังนี้ ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้สามสิบสี่นะครับสามสิบสี่บวกห้า ได้เท่ากับสามสิบเก้านะครับอ้าวไม่ชนนะจากนั้นเก้า บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ได้เท่ากับสิบได้ศูนย์อ่านะครับ ทีนี้ สูตรนี้ได้สามกับห้านะครับไม่ชนนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับสูตรนี้ได้สามกับห้า ไม่ชนนะครับเราก็มาจับชุดสองตัวล่างก็จะได้สี่ชุดนะครับ สาม เก้า อ่านะครับแล้วก็สามศูนย์ ชุดที่สองนะครับก็จะเป็น ห้า เก้า และก็ ห้าศูนย์นะครับก็จะได้ สูตรนี้นะครับสองสูตรประกบชนกันนะครับ สาม เก้า สามศูนย์ ห้าเก้าและก็ห้าศูนย์นะครับอ่าขอให้เดินต่อทั้งสองสูตรนะครับนะ ขอให้เดินต่อทั้งสองสูตรนะครับงวดนี้ได้ เก้าศูนย์นะครับอ่าเก้าศูนย์ เก้ากับศูนย์นะครับก็จะได้สองตัวล่างนะครับ สี่ชุดตรงๆตามนี้นะครับนะสาม เก้าอ่า สาม ศูนย์ ห้า เก้า ห้า ศูนย์นะครับก็เป็นข้อมูลสองตัวล่างนะครับ นะถ้ามันมาตามตำแหน่งนะครับสูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบนะครับถ้ามันกลับมาเดินที่หลักสิบก็จะเป็นสาม ห้านะครับสามกับห้าสูตรนี้นะครับเดินในหลักหน่วยนะครับถ้ามานะครับก็จะได้สี่ชุดสองตัวล่างตรงตามนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็เป็นข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านได้ไปวิเคราะห์พิจารณากันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ